รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดหน้าจอใหม่ และก็ชุดฝาหลังใหม่นะครับ ที่เกิดประสบอุบัติเหตุมานะครับ หน้าจอแตกนะครับ แล้วก็ตัวบอดี้ฝาหลังทรุดตัวลงไปนะครับ ตรงขอบก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ชาร์จไฟนะครับ นี่นะฮะ ก็ขึ้นสถานะการชาร์จ จี พี เอส ทำงานนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ถอดสายชาร์จนี่นะฮะ เดี๋ยวรอให้เซ็นเซอร์ heart rate ทำงานนะครับ เพราะว่าเพิ่ง ถอดสายชาร์จนะครับนี่นะฮะเซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานนะครับนี่นะฮะกำลังทำการประมวลผลวัดอัตราการเต้นหัวใจนะครับนี่นะฮะก็ แบบนี้นะครับนี่ ปุ่มเลื่อนลง นี่นะฮะ เลื่อนขึ้น ทำงานได้ตามปกตินะครับ ไฟพื้นหลังก็ทำงานได้ตามปกตินะครับเซ็นเซอร์ heart rate ก็วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ นะครับ นี่นะฮะ ปุ่มย้อนกลับ จี พี เอส ทำงานนะครับ ก็ ตรงนี้ นี่นะฮะ ไฟพื้นหลัง เปิดหน้าจอปิดนะครับ เปิด นะครับนี่นะฮะไฟพื้นหลังก็ทำงานได้ตามปกติ ก็ต้องแจ้งถึงข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ จริงๆเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะ ใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีกแต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของลูกค้าเองนะครับนี่นะฮะก็ทำงานได้ตามปกติ พร้อมส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ ยินดีให้บริการนะครับ ใช้อะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยว ของเดิมส่งกลับคืนเข้าไปในกล่องให้กับลูกค้านะครับ ขอบคุณมากครับนี่นะฮะ ทำงานได้ตามปกติ ขอบคุณครับ